สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านสวยทำเลดีนะคะ ค้าขายได้ด้วยค่ะกับทำเลตรงนี้นะคะ ผ่อนกับเจ้าของกันได้ค่ะทุกท่าน บ้านทำเลค้าขายนะคะ อยู่ในชุมชนขนาดใหญ่ในตัวเมืองพิจิตรค่ะ เนื้อที่ขนาด 112.7 ตารางวานะคะ อยู่บ้านเลขที่ 26 หมู่ 10 บ้านท่ามะไฟ ตำบลป่ามะคาบ อำเภอเมืองพิจิตร ราคา 850,000 บาทค่ะ เจ้าของขายเองเลยนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ สภาพสวยพร้อมอยู่พื้นที่กว้าง สามารถค้าขายได้นะคะ อยู่ติดถนนลาดยาง การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ และยังมีโปรโมชั่นดีๆ ที่สามารถผ่อนกับเจ้าของได้ ไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามและนัดชมพื้นที่แปลงจริง ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดล่วงหน้าและอัปเดตของแปลงที่ดินก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ในวันนี้ JK โนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ